อ่าสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ เปิดไปที่หน้า สิบเก้า นะคะ เรื่องฟังก์ชันนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ นักเรียนไม่ค่อยได้เข้าเรียนเพราะว่ากิจกรรมเยอะเนาะ ครูก็เลยจะมาที่ตรงนี้เลยนะคะ การตรวจสอบฟังก์ชัน เดี๋ยวครูจะมาทบทวนให้ เรื่องแรก การตรวจสอบฟังก์ชันนะคะ ที่เราจะเรียน เรื่องที่สองคือชนิดของฟังก์ชัน แล้วก็เรื่องที่สามคือการแทนค่าของฟังก์ชัน ครูจะทวนเรื่องแรกให้ฟังนะคะ ก็คือ หนึ่ง การตรวจสอบฟังก์ชัน ถ้าเป็นฟังก์ชันคู่อันดับ อย่างเช่น คู่อันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จะตรวจสอบได้ว่าเป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นฟังก์ชันให้ดูเลขข้างหน้าค่ะ ว่ามันซ้ำกันไหม ถ้ามันเป็นเลขไม่เหมือนกันหรือไม่ซ้ำกันก็คือเป็นฟังก์ชัน เป็นฟังก์ชัน แต่ถ้าครูให้เลขแบบนี้มาล่ะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า ห้า หก นักเรียนคิดว่าเป็นฟังก์ชันไหมคะ อ่า ไม่เป็นฟังก์ชันเนาะ เพราะว่าเลขที่ซ้ำมี นี่ เลขหนึ่ง มันซ้ำกัน เพราะฉะนั้นเลยได้ว่าไม่เป็นฟังก์ชันนี่คือมาทวนให้ กับแบบที่สองที่ตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชันไหมจากกราฟนะคะ จากกราฟสมมติครูมีกราฟมาให้ แกน x แกน y มีกราฟมาให้อย่างเช่นกราฟแบบนี้ ลองลากเส้นแนวดิ่ง ถ้าตัดกันเพียงแค่จุดเดียว ตัดหนึ่งจุด แสดงว่าเป็นฟังก์ชันแต่ถ้ากราฟวาดกราฟปุ๊บ มาทวนให้นะคะ ปุ๊บ ครูมีกราฟแบบนี้มาให้ แล้วนักเรียนลองลากเส้นแนวดิ่ง มันตัดกันมากกว่าหนึ่งจุด มันคือตัดสองจุด จะได้ว่าไม่เป็นฟังก์ชัน โอเคเนาะ สรุปการตรวจสอบฟังก์ชันมีสองวิธีนะคะ ก็คือคู่อันดับ ก็คือดูตัวข้างหน้าห้ามซ้ำกัน ถ้าซ้ำกันไม่เป็นฟังก์ชันทันที คู่อันดับการตรวจสอบก็คือหน้าห้ามซ้ำ ถ้าซ้ำปุ๊บไม่เป็นฟังก์ชันทันทีนะคะ หน้าห้ามซ้ำ ถ้าเป็นกราฟวิธีการตรวจสอบก็คือ ต้องตัดกันแค่หนึ่งจุดลากเส้นแนวดิ่ง โอเคไหมคะ ถ้าตัดกันแค่หนึ่งจุดเป็นฟังก์ชัน ถ้ามากกว่าหนึ่งจุดไม่เป็นฟังก์ชัน อ่ะ เรื่องนี้เราเรียนไปแล้วแล้วก็สอบไปแล้วเนาะ โอเคไหมคะ ต่อไปวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องชนิดของฟังก์ชันนะคะ อ่ะ มาดูชนิดของฟังก์ชันกัน ชนิดของฟังก์ชันมีทั้งหมดใหญ่ๆก็คือมีอยู่สามแบบ หนึ่ง ฟังก์ชันจาก A ไป B นะคะ สอง ฟังก์ชัน หนึ่งต่อหนึ่ง และ สาม ฟังก์ชันทั่วถึง ฟังก์ชันจาก A ไป B นะคะ ถ้าเกิดว่าสัญลักษณ์ก็คือ f A ไป B แบบนี้นะคะ ฟังก์ชันจาก A ไป B เนาะ ทีนี้ฟังก์ชันจาก A ไป B คืออะไรที่เราจะเรียนกันวันนี้ อ่ะ อ่านตรงนี้ ตัวหน้าอยู่ใน A และตัวหลังอยู่ใน B เห็นไหมคะ ตัวหน้านี่อยู่ใน A ตัวหลังอยู่ใน B โดยที่ตัวหน้าต้องใช้หมด อ่ะ ตัวหน้าใช้หมด เลขหน้าก็คือเลขอยู่ใน A ต้องใช้หมดทุกตัว อย่างเช่นอะไรอ่ะ ตัวอย่างนะคะ ครูให้ตัวอย่าง อย่างเช่นคู่ลำดับของ ครูจะลากให้ก็คือ หนึ่ง เก้า ห้าลบหนึ่ง เจ็ดกับสาม จะไขว้แบบไหนก็ได้เนาะ หนึ่ง เก้า ใช่ไหมคะ ห้ากับลบหนึ่ง คู่ลำดับห้ากับลบหนึ่ง และตัวสุดท้ายก็คือ เจ็ดกับสาม เจ็ดกับสาม โอเคเนาะ อ่ะ ทีนี้ตัวหน้าใช้หมดไหมคะเนี่ย มันใช้หมดทุกตัวไหมเนี่ย ใช้หมดไหมคะ หนึ่งก็มี ห้าล่ะคะ ก็มี เจ็ดก็มีครบทุกตัว เพราะฉะนั้นตัวหน้าใช้หมดตัวนี้เขาเรียกว่า เป็นฟังก์ชัน A ไป B โอเคเนาะ เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B นะคะ แต่ก่อนที่จะตรวจสอบฟังก์ชัน A ไป B อ่ะ มีวิธีดังนี้ เมื่อกี้นี้ครูยกตัวอย่างง่ายๆเนาะ การตรวจสอบฟังก์ชัน A ไป B เนี่ย มีวิธีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ต้องตรวจสอบว่า เป็นฟังก์ชันหรือไม่ เป็นฟังก์ชันตรวจสอบว่ายังไงนะ ลืมหรือยัง นี่ที่ครูบอก เป็นฟังก์ชันหรือไม่ ก็คือข้างหน้าต้อง ห้ามซ้ำใช่ไหมคะ อ่ะ ก็คือหน้า ห้ามซ้ำ ถ้าตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชันแล้วเราสามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B หรือไม่ อ่ะ ฟังก์ชันจาก A ไป B ตรวจสอบยังไงคะเมื่อกี้นี้คือตัวหลัง เอ้ย ตัวหน้าต้อง ใช้หมดเนาะ ตัวหน้า ใช้ หมด โอเคเนาะ อ่ะ วิธีการตรวจสอบฟังก์ชัน A ไป B ก่อนอื่นต้องตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชันหรือไม่ ต่อมาก็ตรวจสอบว่าเป็น ฟังก์ชันจาก A ไป B หรือไม่นะคะ ตรงนี้ต้องจำ อ่ะ มาดูตัวอย่างอีก ถ้าครูโยงใหม่ อ่ะ สมมติครูโยงใหม่ เป็นหนึ่งเก้า หนึ่งสาม ห้าลบหนึ่ง เจ็ดสาม นักเรียนคิดว่าเป็นฟังก์ชันไหมคะ หนึ่งเก้า หนึ่งสาม ห้า ลบหนึ่ง และ เจ็ดสาม นักเรียนคิดว่าเป็นฟังก์ชันไหมคะ อ่ะ มาดูตรวจสอบทีละตัว ตรวจก่อนอื่นตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชันหรือหรือไม่ก็หน้าห้ามซ้ำ มันมีตัวซ้ำไหมเนี่ย เลขข้างหน้าเนี่ยมีไหมคะ มีไหม มีเลขหนึ่งใช่ไหมคะ มันซ้ำ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่เป็นฟังก์ชันแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปพิจารณาต่อว่าเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B หรือไม่ เนาะ ก็ตอบว่า ไม่เป็น ฟังก์ชัน ส่งผลให้ ไม่เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B อ่ะ เขียนย่อๆแล้วกัน ไม่เป็น ฟังก์ชัน จาก A ไป B ถ้ามันไม่เป็นฟังก์ชัน เงื่อนไขแรกมันไม่ได้ ต่อไปเงื่อนไขที่สองก็ไม่ต้องไปพิจารณาเลย โอเคไหม ถ้าดูข้อแรกอ่ะข้อแรกตัวอย่างแรกที่ครูให้เมื่อกี้นี้นี่ตัวอย่างนี้ มันเป็นฟังก์ชันไหมคะ หน้ามันมีการซ้ำไหม ไม่มี มันก็เลยเป็นฟังก์ชันก็ถูก เพราะฉะนั้นเราพิจารณาจากฟังก์ชันจาก A ไป B ได้ก็คือตัวหน้าใช้หมด ใช้หมดไหมเนี่ยหนึ่ง ห้า เจ็ด ใช้หมดไหมคะ ใช้หมด โอเคเนาะอ่า ต่อไปเนาะอ่ะโอเค ต่อไปชนิดฟังก์ชันแบบที่สองนะคะ แบบที่สองที่เราจะเรียนก็คือ ฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจาก A ไป B เนาะ ฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจาก A ไป B จับคู่ตัวต่อตัว ก็คือแต่ละคนจะไม่หลายใจก็คือจับคู่ใครคู่มัน ก็คือตัวหลังต้องไม่ซ้ำกันอ่ะจับคู่ตัวต่อตัว ตัวหลังห้ามซ้ำกันเด็ดขาด ก่อนอื่นวิธีการตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจาก A ไป B หรือไม่ ก่อนอื่นวิธีแรกก็คือทำอะไรคะ ตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชันหรือไม่เสมอ ไม่ว่าจะตรวจสอบอะไรก็ต้องตรวจสอบการเป็นฟังก์ชันเนาะ ก็คือหน้าห้ามซ้ำ สอง ตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B หรือไม่ ตรวจสอบฟังก์ชันจาก A ไป B ทำไงคะ ก็คืออะไร อะไรต้องใช้หมด หน้าใช้หมดหรือไม่ ค่อยมาตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B หนึ่งต่อหนึ่งหรือไม่ หรือหนึ่งต่อหนึ่งจาก A ไป B หรือไม่ ก็คือหลังห้ามซ้ำหรือจับคู่ตัวต่อตัว ตัวต่อตัว หรือหลังห้ามซ้ำนั่นเองอ่ะเราจะมีสาม step นะคะ step ที่เราต้องจำนะคะ ก็คือพวกนี้ การตรวจสอบฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจาก A ไป B นะคะก็คือหน้าห้ามซ้ำ หน้าใช้หมด แล้วก็ตัวต่อตัวหรือหลังห้ามซ้ำนั่นเองอ่ะมาดู อย่างเช่นตัวอย่างค่ะ ครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ข้อแรก ครูให้ ครูจับคู่ หนึ่งเก้า กับห้าสาม อ่ะ คู่ลำดับ หนึ่งเก้า กับห้าสาม นักเรียนคิดว่าเป็นฟังก์ชัน หนึ่งต่อหนึ่งจาก A ไป B ไหมคะ เป็นไหม อ่ะ ก่อนอื่นเราต้องตรวจสอบการเป็นฟังก์ชัน การเป็นฟังก์ชันอย่างแรก คือตัวหน้าห้ามซ้ำ ซ้ำไหมคะเนี่ย ซ้ำไหม ไม่ซ้ำแสดงว่าเป็นฟังก์ชัน อ่ะ โอเค พิจารณาข้อต่อไปได้ ต่อไปเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ไหมคะ คือหน้าใช้หมดไหม ใช้ไม่หมดเนี่ย เหลือเลขเจ็ด เพราะฉะนั้นมันก็ไม่เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B เพราะฉะนั้นก็ทำให้ไม่เป็นฟังก์ชันจากหนึ่งต่อหนึ่งจาก A ไป B ด้วยเนาะ มันเป็นฟังก์ชันอยู่ อ่ะ ครูเขียนว่าเป็นฟังก์ชันแบบนี้เด้อ แต่ไม่เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B เพราะฉะนั้นก็ส่งผลให้ยังไงคะ ก็ไม่เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B แบบหนึ่งต่อหนึ่ง หรือหนึ่งต่อหนึ่งจาก A ไป B นั่นเองเนาะ ตรวจสอบทีละข้อใช่ไหมคะ อ่า ตัวอย่างต่อไป อ่ะ ลองตัวอย่างต่อไป หนึ่งเก้า คู่ลำดับหนึ่งเก้า อ่ะ ครูลองโยง คู่ลำดับหนึ่งเก้า ห้าสาม เจ็ดลบหนึ่ง อ่ะ หนึ่งเก้าห้าสาม เจ็ดลบหนึ่ง หนึ่งเก้า ห้าสาม เจ็ดลบหนึ่ง อ่ะ โอเค ก่อนอื่นมาพิจารณาว่าเป็นฟังก์ชันหรือไม่ อ่ะ เป็นฟังก์ชันไหมคะ หน้ามันมีตัวซ้ำไหมเนี่ย ไม่มี เพราะฉะนั้นเป็นฟังก์ชัน อ่ะ เป็นฟังก์ชันสามารถพิจารณาต่อไปได้ อ่ะ มาดูต่อไปเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ไหมคะ คือตัวหน้าใช้หมดไหม นี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด ใช้หมดไหมคะ ใช้หมด อ่ะ ก็เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B แล้ว อ่ะ ทีนี้มาดูว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งไหม ก็คือเป็นไงคะ หลังห้ามซ้ำหรือตัวต่อตัวเนี่ย มีตัวต่อตัวไหมเนี่ย หลังก็ไม่มีตัวซ้ำเลย เพราะฉะนั้นก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจาก A ไป B อ่ะ ส่งผลทำให้เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจาก A ไป B อ่ะ ข้อนี้ก็ได้แล้วเนาะ ก็เป็นนะคะ มันจะมีแพทเทิร์น ก่อนอื่นตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชันไหม ต่อไปตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B หรือไม่ ต่อไปก็ตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งจาก A ไป B หรือไม่เนาะ โอเคเนาะ อ่ะ โอเค ต่อไปแบบสุดท้ายนะคะ แบบสุดท้าย แบบสุดท้ายคือเป็นชนิดของฟังก์ชันทั่วถึง อ่ะ แบบสุดท้าย ทั่วถึงหรือ onto เขียนได้ว่าฟังก์ชันทั่วถึงจาก A ไป B อ่ะ บางที่ก็เขียนว่า onto คนไทยบางทีก็เขียนว่าทั่วถึง เนาะ สองแบบนะคะ ของตัวนี้ทั่วถึงก็คือตัวหลังต้องใช้หมดนะคะ ตัวหลังใช้หมด อ่ะ การตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชัน onto หรือทั่วถึงหรือไม่ก็คือ ครูจะเขียน onto นะ อาจจะเขียนทั่วถึงก็ได้ อ่ะ หนึ่ง ก่อนอื่นที่จะตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งหรือทั่วถึง ต้องตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชันหรือไม่ ครูเขียนฟังก์ชันแบบนี้เด้อ เป็นฟังก์ชันหรือไม่ก็คือ หน้า ห้าม ซ้ำ สอง เป็น ฟังก์ชันจาก A ไป B หรือไม่ ฟังก์ชันจาก A ไป B เช็คยังไงนะคะ อะไรนะ หน้าเป็นยังไงคะ หน้าใช้หมด ใช่ไหมคะ หน้าใช้หมด สาม ก็เช็คว่ามันเป็นฟังก์ชัน onto หรือทั่วถึงจาก A ไป B หรือไม่ ใช่ไหมคะ ก็คืออะไรคะ เป็นยังไงคะเนี่ย เป็นยังไง ตัวหลังต้องเป็นยังไงคะ ใช้หมด อ่ะ หลังใช้หมด โอเคเนาะ เนี่ย มีสามขั้นตอนเองนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องจำ pattern pattern ไหม pattern ที่นักเรียนต้องจำนะคะ การเช็ค onto กับการเช็ค one to one หรือว่าหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ คล้ายๆกัน มีสาม step คล้ายๆกัน แค่ต่างกันขั้นตอนสุดท้ายเนาะ หน้าห้ามซ้ำ หน้าใช้หมด และหลังใช้หมด คือการตรวจสอบแบบทั่วถึง อ่า มาดูตัวอย่างอย่างเช่น ครูยกตัวอย่างนะคะ อ่ะ ครูลาก หนึ่งเก้า ห้าสาม และ เจ็ดสาม อ่ะ คู่ลำดับของ หนึ่งเก้า ห้าสาม แล้วก็ เจ็ดสาม อ่ะ เป็นฟังก์ชันหรือไม่ อ่ะ มาตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชันก่อน เป็นฟังก์ชันไหมคะ หน้าซ้ำกันไหมเอ่ย ไม่ซ้ำเนี่ยก็เป็นฟังก์ชันถูกแล้ว ต่อไปหน้าใช้หมดคือฟังก์ชันจาก A ไป B ใช้หมดไหมคะเนี่ย ใช้หมด ทีนี้พิจารณาว่าเป็นฟังก์ชัน onto หรือไม่ ทั่วถึงหรือไม่ก็คือหลังใช้หมด สามกับเก้าใช้หมดไหมคะเนี่ย มันโยงไปหาตัวอื่นหมด เพราะฉะนั้นก็ใช้หมดเนาะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าเป็นฟังก์ชัน onto จาก A ไป B หรือถ้าภาษาไทยก็ฟังก์ชัน ทั่วถึงจาก A ไป B โอเคเนาะ อ่ะ ทวน เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนไปขีดตารางเพิ่มนะคะ หน้า ยี่สิบ เนี่ย ตอนแรกนักเรียนจะไม่มีตารางนี้เนาะ ไปเขียนเพิ่มนะคะ ถ้าอันนี้เป็นข้อ หนึ่ง อันนี้ข้อสอง อันนี้เป็นข้อสามนะคะ อ่ะ ไปลองทำดูนะนี่ ไปลองทำดู ว่าเป็นฟังก์ชันหรือไม่ ถ้าเป็นฟังก์ชัน ฟังก์ชันคือหน้าห้ามซ้ำเนี่ย หน้ามันโยงไปซ้ำไหมเนี่ย ถ้าหน้าซ้ำหมายความว่าอะไร ถ้าโยงเนี่ย เนี่ยมันข้อเนี้ยหน้าซ้ำ เห็นไหม มันจะได้คู่ลำดับ หกศูนย์ กับ หกหก ข้างหน้ามันก็ซ้ำแล้ว แต่อันนี้หน้าไม่ซ้ำใช่ไหมคะ คู่ลำดับมันคือ ศูนย์ สอง แปด ห้า สาม ห้า หน้าไม่ซ้ำก็เป็นฟังก์ชัน แล้วก็พิจารณาว่าเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ไหม A ไป B คือหน้าใช้หมด ใช้หมดเนี่ย ตัวข้างหน้าใช้หมดเลยก็เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ทั่วถึงไหม ทั่วถึงคืออะไร ตัวหลังเป็นยังไงคะ ใช้หมด เห็นไหม มีตัวเข้าหาหมดเลยก็ถูก หนึ่งต่อหนึ่งไหม หลังห้ามซ้ำ มันมีตัวซ้ำไหมเนี่ย ตัวต่อตัวห้ามนอกใจกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นไหม เลขห้ามีคนมาจีบตั้งสองคนเนี่ย มันตัวต่อตัวไหมล่ะ ไม่ก็กาผิด นักเรียนลองทำก่อนก็ได้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวทวนให้ฟัง อันแรก ชนิดของฟังก์ชัน ฟังก์ชันจาก A ไป B ก็คือตัวหน้าต้องใช้หมดนะคะ ตัวหน้าใช้หมด ก่อนที่จะตรวจสอบว่าตัวหน้าใช้หมดไหม ตรวจสอบการเป็นฟังก์ชันก่อน การเป็นฟังก์ชันคืออะไร คือตัวหน้าห้ามซ้ำ เหมือนข้อนี้ ข้อนี้ตัวหน้ามันซ้ำ ก็ไม่ต้องพิจารณาว่าเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B หรือไม่ ก็คือไม่เป็นฟังก์ชันเลย ก็ไม่เป็นเลย แต่ข้อนี้ไม่มีตัวหน้าซ้ำ พิจารณาต่อได้ว่าเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B หรือไม่ A ไป B หน้าต้องใช้หมด ใช้หมดไหมคะ ตัวหน้าเนี่ย หนึ่ง ห้า เจ็ด ใช้หมดไหม ในเซตของ A เนี่ย ใช้หมดใช่ไหมคะ อ่า ก็เลยเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B อ่ะ ชนิดที่สองคือ หนึ่งต่อหนึ่ง ก่อนอื่นต้องตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชันหรือไม่ เป็นฟังก์ชันไหม ก็คือดูตัวหน้า ตัวหน้าห้ามซ้ำก็เป็นฟังก์ชัน ต่อไปเป็น A จากฟังก์ชันจาก A ไป B ไหม คือหน้าใช้หมด หน้าคือ A ใช่ไหมคะ หนึ่ง ห้า เจ็ด ใช้หมดไหมเนี่ย หนึ่ง ห้า เจ็ด ใช้หมดก็เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B แล้ว A ไป B หนึ่งต่อหนึ่งเนี่ย เป็นยังไงคะ จับคู่แค่ตัวต่อตัวนอกใจไม่ได้ หลังก็ห้ามซ้ำ ใช่ไหมคะ มีตัวซ้ำไหม ตัวหลัง ไม่มีตัว ถ้าเกิดว่าเป็นนี้เนี่ย ซ้ำแน่นอน แต่อันเนี้ยไม่มีซ้ำเนาะ ไม่มีตัวไหนนอกใจกันก็คือตัวต่อตัว เพราะฉะนั้นก็เป็นฟังก์ชัน หนึ่งต่อหนึ่งจาก A ไป B ตัวสุดท้ายคือทั่วถึงหรือ onto นะคะ ก็คือตัวหลังต้องใช้หมดนะคะ ตัวหลังใช้หมด ก่อนอื่นต้องตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชันไหม ตัวเป็นฟังก์ชันก็คือหน้าห้ามซ้ำ ไม่มีตัวซ้ำเลย เป็นฟังก์ชัน ต่อไปตรวจสอบว่าเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B หรือไม่ คือหน้าต้องใช้หมด เลขหนึ่ง เลขห้า เลขเจ็ด ใช้หมดไหมคะเนี่ย ใช้หมด อ่า พิจารณาต่อได้ ต่อไป onto ก็คือหลังใช้หมด เลขเก้ากับเลขสามถูกใช้ไหมคะ ถูกใช้นะคะ ก็เลยเป็น onto แต่ถ้าครูถามข้อนี้ล่ะ เป็นหนึ่งต่อหนึ่งไหม เป็นไหม ตอบว่าไม่เป็น เห็นไหม สามมันมีคนมาจีบตั้งสองคน เนาะ โอเค อ่ะ พอเสร็จแล้วให้นักเรียนเขียนแล้วก็ถ่ายรูปส่ง Google Classroom เดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ให้นะคะ ครูเคยส่งไปแล้วแหละ ส่งภายในวันพรุ่งนี้ก่อนเวลาใน Google Classroom ครูกำหนดว่าอะไรนะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ไหนล่ะ ครูกำหนดเวลาไว้แล้ว ม.หกทับสองเนาะ ม.หกทับสองไหนล่ะ อ้าว อันนี้ผิดเมล ขออภัย ม.หกทับสอง อ่ะ ของ ม.หกทับสองนะคะ เนี่ย งานใหม่ ให้นักเรียนคลิกเข้างานใหม่เลย แล้วก็ส่งงานนะคะ ถ่ายรูปที่จดวันนี้ลง Google Classroom จดหน้า สิบเก้าถึงยี่สิบ ชนิดของฟังก์ชัน แล้วก็แนบรูปมาส่งนะคะ เดี๋ยวครูจะลงวิธีการส่งมาให้นะคะ เป็นตัวอย่างเนาะ โอเค ส่งภายในวันที่ ส่งครบกำหนดพรุ่งนี้ แปดโมงสี่สิบนาทีนะคะ อันนี้แค่ให้จดเฉยๆ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ